จริงๆแล้วการเลี้ยงลูกวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณ จะดุเขาไม่ได้หรือทำโทษเขาไม่ได้นะครับ เราไม่ได้ต้องการเลี้ยง แบบลูกเทวดาอยู่แล้ว แต่การดุ จะต้องดุให้เป็นดุให้เป็นศาสตร์ดุให้เป็นศิลป์ต้องมีศิลปะในการดุเนาะ การทำโทษก็เช่นกันครับก็ต้องมีศิลปะมีความสร้างสรรค์ จะต้องเป็นการลงโทษเชิงบวก ซึ่งเนี่ยมันเป็นการดุและการทำโทษที่แตกต่างจากสมัยก่อนที่เราเคยถูกเลี้ยงมาหรือการเลี้ยงดูในสมัยก่อนมันก็ไม่เหมือนกับสมัยนี้ สิ่งสำคัญที่คุณแม่ต้องรู้อีกข้อหนึ่งก็คือทุกครั้งที่คุณลงโทษด้วยการ ตีเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เขาอายุ 14-15 แล้วเนี่ยถ้าคุณยังตีเขาอยู่หรือยังทำโทษโดยการดุหรือด่าใช้คำพูดแรงๆกับเขาเนี่ยใช้คำพูดที่ ทำร้ายจิตใจเนี่ย สิ่งที่คุณรู้คือการลงโทษเหล่านี้ มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ แล้วไอ้ราคาที่คุณจ่ายไปตะเกียโดยที่เวลาคุณตีเขาปุ๊บแล้วเขากำหมัดกัดฟันเนี่ย เป็นราคาที่ถูกมากเมื่อเทียบกับหลายๆครอบครัวที่ผมเจอนะครับ หลายครอบครัว ต้องจ่าย สูงมากแพงมาก บางคนทำโทษลูกไปเรื่อยๆลูกเริ่มออกห่างจากเขา ลูกเริ่มไม่อยากคุยด้วย ลูกเริ่มมีความลับเริ่มเก็บเรื่องราวต่างๆไว้ในใจคนเป็นพ่อแม่ได้รู้เป็นคนสุดท้าย ไปรู้เมื่อปัญหามันใหญ่ นี่ก็คือราคาที่เขาจ่ายจากการทำโทษ ด้วยวิธีการตีหรือ ดุด่า เนี่ยมันก็คือหนึ่งในราคาที่เขาจะต้องจ่ายเสมอหรือบางครอบครัวหนักกว่านั้น ต่อหน้าพ่อแม่ก็ทำเป็นเด็กน่ารัก ลับหลังเขาก็เป็นอีกคนหนึ่ง บางครอบครัว ยิ่งโตขึ้น ก็เริ่มมี ความคิดเป็นของตนเอง เริ่มอยากจะหนีห่างจากที่บ้านรู้สึกได้ว่าที่บ้านมันไม่อบอุ่น มันก็นำมาซึ่งปัญหาต่างๆในวัยรุ่นที่เราพบเจอกันอยู่ทุกวันนี้ซึ่งจริงๆแล้วทุกปัญหาของวัยรุ่นล้วนเกิดจากความอบอุ่นในครอบครัวทั้งนั้นเลย มันเป็นราคาที่คุณต้องจ่าย ถามว่าคุณมีเงินความสัมพันธ์หรือคุณมีต้นทุนชีวิตในครอบครัวคุณ ที่พร้อมจะจ่ายกับการลงโทษแบบนี้ ไปอีกนานแค่ไหน อยากจะเชิญชวนคุณแม่นะว่าการลงโทษลูกวัยรุ่นในสมัยนี้ทำได้ดุได้ แต่จงดุเขาอย่างมีศิลปะดุ ลงโทษเขาด้วยวิธีการที่สร้างสรรค์ ดูมีศิลปะยังไงโอ้โหมีศึกษาค้นคว้ามากมายเลย ใน YouTube ในเพจ Facebook หรือแม้กระทั่งกับเพจนี้ของผม แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่จะให้ไว้ในวิดีโอนี้ก็คือ การที่คุณจะลงโทษ หรือคุณจะดุลูก หรือคุณจะทำโทษเขาเนี่ยที่เป็นวัยรุ่น สิ่งสำคัญคือหัวใจของคุณ ผ่องใสแล้วหรือยัง บางทีมันไม่ได้สำคัญเลยนะครับ ว่าวิธีการที่คุณทำ จะเป็นวิธีการไหน มันสำคัญที่ว่าตอนที่คุณลงโทษเขาไปนั้นน่ะ หัวจิตหัวใจของคุณ มันเป็นยังไง มันผ่องใสไหม มันมีแต่ความเมตตาที่อยู่ข้างใน มันมีแต่ ความรู้สึก รัก เป็นรักจริงๆ ที่ไม่ได้เจือปนด้วยความโกรธ เป็นความรู้สึกรักเขา ตีเขาเพราะรัก เนี่ยหลายคนชอบพูดแบบนี้ คุยไปคุยมา สืบไปสืบมาหลายครอบครัวค้นพบว่า ไอ้ตอนที่ตีเพราะรักอ่ะ มันมีความโกรธ ความน้อยใจ มีความเสียใจ มีความคาดหวัง อยากให้ลูกเป็นคนดีเหลืออยู่ในนั้น ถ้าอะไรก็ตามที่มี การเจือปน อันเนี้ยจิตใจคุณไม่ได้ผ่องใสแล้ว ก็เลยไม่แปลกที่วิธีการที่คุณทำไปมันส่งผลเสีย ต้องจ่ายในราคาที่แพงมาก เพราะว่าหัวใจของคุณที่ลงโทษเขา หัวใจของคุณที่กำลังดุเขาตอนนั้นอ่ะ มันไม่ใสพอ ดังนั้นผมอยากจะชวนแม่ทำ2ประเด็น ประเด็นแรกก็คือ ลองค้นหาวิธีการลงโทษในรูปแบบใหม่นะครับ ถ้าจะดุเขาต้องดุอย่างมีศิลปะ ศึกษาวิธีการดุอย่างมีศิลปะ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็แบ่งปันในข้อตะกี้นะครับ การดุอย่างมีศิลปะ หรือการทำโทษอย่างมีศิลปะ อย่างมีความคิดความสร้างสรรค์นั่นน่ะ สิ่งแรกให้โฟกัสใจตัวเองก่อน ใจคุณสร้างสรรค์หรือยัง ใจคุณมีศิลปะไหม ใจคุณเป็นสีอะไร คำถามนี้สำคัญมากเลย เป็นคำถามที่ดูง่ายๆเลยนะครับ ถามตัวเองว่าตอนที่ดุลูกใจคุณสีอะไรอยู่ มีปนสีอื่นมาด้วยไหม มีแต้มรอยแต้มสีแบบเจือๆเล็กๆหรือเปล่า ถ้าใช่ เว้นไปก่อนไหม รออีกนิด ให้มันตกตะกอนก่อน ให้ฝุ่นหรือผงที่อยู่ในน้ำมันตกลงไปสู่ก้นแก้วก่อนไหม ใจคุณนิ่งแล้วก่อนไหม สังเกตน้ำที่อยู่ในแก้วนะ ถ้าน้ำมันนิ่งมากพอฝุ่นหรือตะกอนที่อยู่ในน้ำมันก็จะตกลงสู่ ก้นโอ่งก้นบ่อก้นแก้วใช่ไหม ใจคุณนิ่งหรือยัง ใจคุณใสพอไหม ที่คุณจะทำโทษเขา เนี่ยสำคัญคือใจก่อน ทำใจคุณให้นิ่งก่อนที่จะลงโทษเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆนะครับ นี่คือ2ข้อที่อยากจะแบ่งปัน ใน การตอบคำถาม วันนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยการเลี้ยงลูกสมัยใหม่นี่มันโอ้โหมันเลี้ยงเทวดาหรือเปล่าเนี่ยคือ ทำไมดุก็ไม่ได้ทำโทษตีก็ไม่ได้จริงๆแล้วดุได้แต่ดุมีศิลปะ สำคัญกว่าการทำโทษผ่านการตีพยายามหาวิธีการอื่นที่มัน สร้างสรรค์เนาะแล้วก็ สวยงามแล้วก็เป็นการลงโทษเขาที่มันได้ผลมากกว่านี้ ย้ำอีกครั้งนะครับการดุดุได้แต่ดุให้มีศิลปะ สำคัญกว่านี้ก็คือเราค้นพบแล้วว่าการตีในปัจจุบันมันไม่ได้ผลแล้วล่ะ นอกจากคุณจะต้องเสียมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอแล้วเนี่ย มันยังเป็นวิธีที่ไม่ได้ผลด้วยโอ้โหมันช่างไม่คุ้มเอาซะเลย กลับมาดูใจตัวเองนะครับก่อนจะลงโทษลูกวัยรุ่น ใจคุณเป็นแบบไหน สวัสดีครับ